เป็นยังไงคะลูกวันนี้ได้มีการพูดคุยหรือยังไงบ้างคะ
ใช่ จริงๆก่อนมาก็ได้คุยกันครับก็ว่าเอ้ยจะมานะอะไรอย่างเงี้ยครับก็ต้องถามถึงความสมัครสะดวกใจของแต่ละฝ่ายแต่ตอนนี้ทุกคนก็แบบโอเคเพราะว่าอย่างที่ผมบอกไปก่อนหน้านี้ว่าน้องเขาโตพอที่จะ
อืม เออ
handle เรื่องทุกอย่างได้อย่างเงี้ยครับแล้วเขาก็มองว่าแบบ
อืม
นี่มันคืองานนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเรื่องพวกนี้แบบมันสบายมากเลยใช่ไหม
อืม
อืมใช่ค่ะใช่
ครับ
อันนี้ถือว่าเป็นการเจอกันครั้งแรกเลยไหมคะมุกหลังจากที่แบบว่าลดสถานะกันอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ใช่ค่ะ
ใช่ใช่ครับ
เป็นไงคะเจอกันหลังจาก
อืม
ก็
เนี่ยเป็นการร่วมเฟรมกันครั้งแรกเลยนะ
<laughs>
<laughs> ของพวกเราอะ
ใช่ครับ
ก็โอเคค่ะก็ถามไถ่สารทุกข์สุขดิบว่าเป็นยังไงบ้างอะไรเงี้ยค่ะ
ใช่ครับ ใช่ครับได้เจอกันก็ได้ถามว่าแบบเฮ้ยแบบที่บ้านเป็นยังไงแบบเมฆเป็นไงครับ
อืม
ก็ยังหวังดีต่อกัน
อืม อืมใช่
ครับ
พี่แม็กมีประหม่าไหมเพราะว่าเหมือนแบบอาจจะแบบหลัง
ค่ะใช่
อ๋อ
จากที่มีข่าวออกมาอะไรเงี้ยมันก็มีทั้งด้านดีด้านไม่ดีอะไรเงี้ย
อ๋อ จริงๆแล้วผมพอผมมาอยู่ตรงนี้มันก็รู้สึกว่าแบบก็ยังสบายใจกับเขามากๆเพราะฉะนั้นแล้วผมไม่ได้มีความรู้สึกอึดอัดหรืออะไรอย่างเงี้ยครับไม่มีเลยครับเพราะว่ารู้ก็พอมันถึงปุ๊บเขาเป็นคนชวนผมคุยก่อนด้วยซ้ำอ่ะผมก็เลยแบบเฮ้ย
ไม่อยากให้เขา
ก็ใช่ครับ
อืม
เครียด
ใช่ครับผมก็
เออ
อย่างมุกเอง
ใช่ครับมุกเข้ามาทักทายอย่างเงี้ยผมก็จะแบบเออผมก็อุ่นใจนะจริงๆแล้วผมก็ชวนพยายามชวนเขาคุยเหมือนกันเพื่อแบบ
อืม อืม ใช่ค่ะ
ไม่ให้รู้สึกประมาทอย่างที่พี่บอกอะครับแต่ก็ไม่มีเลยนะครับวันนี้
คือตอนแรกเรา
ใช่
หวั่นใจด้วยว่าเอ้ยน้องเขาจะโอเคกับเราหรือว่าอะไรยังไงคะลูก
จริงๆมันก็เป็นเรื่องที่เราสองคนอะคุยกันแล้วอะครับพี่แล้วเสร็จทีนี้คือผมก็บอกกับน้องตลอดแล้วก็น้องก็บอกผมตลอดว่าเราก็ยังหวังดีต่อกันได้นะถึง
อืม
อืม
แม้ว่ามันไม่ใช่อย่างที่เราหวังไว้แต่ก็
อืม
สุดท้ายแล้วความเป็นพี่เป็นน้องเนี่ยแหละมันก็ยังอยู่ตลอดไปอะครับหมายถึงว่าสิ่งที่เราดีๆสิ่งดีๆที่เราเคยให้กันมันก็ยังอยู่ตลอดไปแค่นั้น
อืม
อย่างมุกล่ะคะแบบเอ้ยเกรงๆไหมที่แบบ
พี่มุกล่ะคะลูก
อ๋อ ก็ไม่หรอกค่ะจริงๆเขาก็
อืม
เขาก็ยังอยู่ในฐานะพี่ของหนูอยู่จริงๆเราก็รู้จักนิสัยใจคอกัน
อืม
อืม
ประมาณหนึ่งหนูก็รู้ว่าเออพี่เขาก็ยังหวังดีกับหนูแหละอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เออที่ผ่านมามันก็
อืม
ที่มันเป็นแบบเนี้ยมันก็เป็นเพราะว่าหวังดีเหมือนกัน
อ๋อครับ
ที่ ที่มันต้องเป็นแบบนี้อะนะอืมค่ะ
อืม
อย่างนั้นวันนี้เองก็คือทั้งคู่ก็คือมันเยียวยาจิตใจตัวเองไปได้แค่ไหนแล้วคะลูก
อืม สำหรับผมใช่ไหมครับผมก็อย่างที่บอกก็ทำงานทุกวันนะครับแต่ก็
อืม
คิดถึงสิ่งดีๆที่เคยมีที่เคยให้กันอย่างเงี้ยมันก็ไม่ได้มีอะไรติดค้างแล้วอะครับ
อืม
มุกล่ะคะ
ใช่
ถามว่าอะไรนะคะ
สภาพจิตใจเออค่ะ
เยียวยาจิตใจไปถึงไหนแล้วลูก
อ๋อ
อืม
ก็โอเคอะค่ะ มันก็แบบข้ามมันผ่านช่วงที่แบบ รู้สึก เออลำบากไปแล้ว
อะไรคู่ที่แบบเลิกรากันไปอาจจะมองหน้ากันไม่ติดแต่คู่เราก็ยังเป็นคู่ที่สามารถร่วมงานกันได้มุกรู้สึก
อืม อืมอืม
อืม
อืม
ก็ร่วมงานกันได้อยู่แล้วคือจริงๆก็ จริงๆก็มันเป็นแบบนี้เพราะความหวังดีคือพี่ไม่อยากให้หนูแบบเสียใจหรือไม่
อืม อืม
อืม
อยากให้ แบบ ไม่อยากให้รู้เสียใจอีกอ่ะ <laughs> เอาง่ายๆเขาก็เลยแบบตั้งใจที่หวังดีให้มันเป็นแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วหนูก็ผ่านช่วงที่หนูไม่เข้าใจอะแหละ <laughs> ที่แบบ
อืมครับ พี่ อื ม
อืม
แล้วตอนนี้เข้าใจแล้ว
อ๋อ
อืม
ขอบคุณครับ
มันมีการเคลียร์ใจกันไปแล้วใช่ไหมคะหลังจากที่แบบว่า
ครับ
ตอนที่มันจะมีช่วงอึมครึมแหละเวลาเราเลิกกันอะไรอย่างเงี้ยช่วงอึมครึมที่มันแบบยังไม่รู้เหตุผลต่างฝ่ายต่างมีเหตุผลของตัวเองอะไรเงี้ย
อืม ใช่ครับ
มันผ่านการเคลียร์ใจหลังจากที่ลดสถานะกันไปนานแค่ไหนคะมุก
จริงๆก็เคลียร์กันมาตลอดอย่างที่ให้เขาสัมภาษณ์ไปครับเราจะเป็นคู่ที่แบบจับเข่าคุยกันอะเนาะว่าแบบเฮ้ยแบบ
อืม
where we now แบบตอนนี้เราอยู่ตรงไหนแล้วหรืออะไรเงี้ยเราทำอะไรกันอยู่ความรู้สึกเราคือยังไงอะไรเงี้ยเพราะเราต้อง คอยดูเรื่องแบบแคร์เรื่องความรู้สึกกันแบบทุกๆวันนะครับเพื่อให้แบบเราเป็นวันที่เราฝันไว้จริงๆอ่ะแต่สมมุติถ้ามันไม่ได้จริงๆเงี้ยเราก็ต้องให้เกียรติซึ่งกันและกันอย่างที่ผมบอกก็คือ
อืม
เราก็ต้องเคารพการตัดสินใจกันแล้วก็หวังดีต่อกันไปข้างหน้าต่อครับ
แล้ววันนี้มุก
เออ
อืม
ล่ะคะลูกหลังจากที่เคลียร์ใจไปแล้วคือมันโล่งใจไหมว่าแบบอ่ะเราเข้าใจเขาแล้วเขาเข้าใจเราแล้วอะไรเงี้ย
ใช่ หนูก็ หนูก็เข้าใจทุกอย่างแล้วแหละแล้วหนูก็แบบอยากให้พี่เขาแบบ โชคดีเหมือนกัน <laughs> อยากให้แบบเจอเรื่องดีๆเหมือนกันค่ะอืมตัวหนูเองก็แบบทำงานแล้วก็
ครับ
อะไรไป
อืม ครับผม
เราทั้งคู่มีโอกาสจะกลับมาแบบ เหมือนเดิมได้ไหม
อืม
อ๋อครับ
return อะไรอย่างนี้มีไหมคะ
ที่บอกไปอะครับก็อย่างจริงๆนะครับเรียนจริงๆคือตอนเนี้ยเวลาเนี้ยคือความคิดของเรามันอาจจะยังไม่ตรงกันนะครับแต่ในอีก3ปีอย่างเงี้ยผมมั่นใจว่าแบบเราจะเป็นอีกคนนึงเลยอะเราจะเป็นความคิดเราจะเปลี่ยนไปมากๆถ้าตอนนั้นมันใช่
อืม
เราก็ยังสามารถกลับมาคุยกันได้เพราะว่าผมรู้สึกว่าเราไม่ได้มีเรื่องไม่ดีต่อกันเลยอะหมายถึงว่าตั้งแต่ที่ตลอดเวลาที่อยู่กับน้องหรือว่าน้องดูแลผมหรืออะไรอย่างเงี้ยมันไม่มีเรื่องอะไรที่มันไม่ดี
อืม
ที่เราทำให้มันรู้สึกว่ามันไม่ดีอะเนาะไม่มี ใช่อันนี้มั่นใจมากครับ
ค่ะ
อย่างตัวปมปัญหาที่มันสามารถที่เราบอกว่าอย่างครั้งแล้วแม็กให้สัมภาษณ์ว่าแบบว่า
ครับ
เป็นที่แบบแม็กเองเราแบบไม่สามารถแก้ไขบางอย่างได้อะไรอย่างเงี้ย
อืม ครับ
เออตรงนั้นหลายคนสงสัยว่ามันคืออะไรที่เราแบบไม่สามารถแก้ไขได้
ผม จริงๆแล้วมันผมเชื่อนะครับว่าเป็นเรื่องของคนสองคนที่แบบว่า มันมีเรื่องที่ต้องปรับครับปรับกันอยู่แล้วในตลอดเวลาแต่มันก็ไม่ใช่ว่าจะต้องเปลี่ยนไปทั้งหมดอะไรอย่างเงี้ยแล้วผมรู้สึกว่าถ้าการที่ผมเป็นแบบตัวของตัวเองมากๆอะไรอย่างเงี้ยแล้วเขาก็เป็นตัวของเขาเหมือนกันอย่างเงี้ยครับ ซึ่งเราก็ไม่อยากให้ใครมาเปลี่ยนทั้งหมดเพื่อเราถูกไหมพี่
อืม
มันอาจบางครั้งมันอาจจะเป็นสิ่งที่เราอาจจะเห็นแก่ตัวมากเกินไปหรือแบบ เออเราก็ยังอยากเห็นเขาว่าแบบมีอนาคตที่ดี มีความสุขที่ดีเราไม่อยากไปเห็นแก่ตัวว่าแบบเรา
อืม
อย่างเงี้ยครับ
อืมอืม
อืม
ใช่เพราะฉะนั้นแล้วหวังดีเสมอนะ
<laughs> ขอบคุณค่ะ
ครับ
มุกมีการแบบขอโทษขอโพยอะไรกันไหมคะเราเข้าใจไหมเขาที่อธิบายเราว่าเออเขาไม่สามารถแก้ปัญญาบางอย่างได้อะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม หนูเข้าใจแล้วล่ะค่ะ <laughs> จริงๆแบบตอนแรกก็โกรธเขามากเลยนะคะ
ครับ
อืม
แบบว่า
อืม
มันกระทันหันแบบหลายๆอย่างอะไรอย่างเงี้ยโกรธมาก <laughs> แต่ว่าแบบตอนนี้ก็เข้าใจแล้วอะค่ะคือด้วยความที่เรารู้ว่าในฐานะเพื่อนแบบ
อืม เออ
เราอาจจะไม่ได้อยู่ในฐานะ บางสถานะแต่ว่าในฐานะเพื่อนอะเราเห็นมาตลอดว่าเขาแบบเป็นคนที่น่ารักแล้วก็แคร์เพื่อนมากเพราะฉะนั้น
อืม
อืม
หนูรู้สึกว่าหนูอยู่ในฐานะนี้กับเขาก็น่าจะดีอะค่ะ
อืม
อืม <tsk>
เหมือนมันเป็นการ
ความรักครั้งนี้ทำให้คู่เราโตขึ้นขนาดไหนคะ
ผมว่าเราเติบโตกันในทุกๆวันที่เราอยู่ด้วยกันจริงๆครับหมายถึงว่าเราแชร์ทุก moment แล้วก็ นั่งคุยกันในทุกๆเรื่องว่าแบบ
อืม
เราควรจะทำยังไงกับสิ่งนี้เราควรจะทำยังไงกับสิ่งนั้นอะไรอย่างเงี้ยมันทำให้เราได้เรียนรู้กันแล้วก็เราก็ช่วยกันแนะแบบบางเรื่องที่ผมไม่รู้น้องเขาก็สอนผมอะไรอย่างเงี้ยครับ อย่างผมก็เคยปรึกษาน้องนะว่าแบบสัมภาษณ์นี่ทำยังไงดีอะไรอย่างเงี้ยใช่
อืมอืม
วันนี้แบบมีการแบบคุยกันไหมคะว่าเอ้ยเดี๋ยวต้องเจอจะแบบ
เออ
เออ
ครับ
หนูไม่รู้ว่าแบบมีแค่เพียงเราสองคน
ใ
อืม
<laughs> คือคิดว่าแบบเป็นการร่วมงานแบบหลายๆคนอะไรอย่างเงี้ยค่ะอืมแต่ก็ไม่เป็นไร
ช่ ใช่ใช่ครับ แต่ไม่มีปัญหาอะไรครับแน่นอนครับเพราะว่า
ไม่ได้คุยกันก่อนรับงานเหรอคะ
ก็คุยกันว่าแบบเอ้ยเดี๋ยวจะไปออกงานด้วยกันนะครับ
อืม
เหมือนว่ามีงานนี้นะอะไรอย่างเงี้ย
แต่ มีงานนี้นะอะไรอย่างเงี้ยแต่ไม่ได้พูดว่าแบบเฮ้ยจะทำไงดีหรืออะไรเงี้ยใช่
งานจะมีแค่เราแค่สองคน
แต่วันที่เขาสามเดี่ยวเขาก็แบบพยายามที่จะทักมาว่าเอ้ยมัน
ผมไม่ได้ ใช่
โอเคไหมคือเขาก็เครียดมากที่จะแบบ
อืม
ใช่
ที่ต้องออกมาพูดก่อนอะไรเงี้ยค่ะอืม
ใช่ครับ
แล้วมุกว่ายังไงหลังจากที่ฟังคำสัมภาษณ์ของแม็กในวันนั้นเรา
อืม
อ๋อก็คือมุกก็บอกเขาเลยว่ามุกแบบเออมุกก็ขอบคุณนะที่เขาก็ยังพูดบางส่วนที่มันเป็นความพลาดของเขาอะไรเงี้ยความรู้สึกที่เขา
อืม
guilty ต่อเราอะไรเงี้ยค่ะอืม
อืม สบายใจแล้วเนาะวันนี้มันก็ถือว่าเหมือนยกภูเขาแล้วก็แบบแก้ปัญหาอะไรต่างๆที่มันแบบว่าอาจจะคาใจทั้งสองฝ่ายใช่ไหมคะ
อืมครับ
อืมค่ะใช่
จริงๆแล้ว มันก็ ผมก็เชื่อว่าเราก็ยังอยู่ในสถานะที่หวังดีต่อกันจริงๆนะพี่แบบว่าไม่ว่าเขาจะเป็นยังไงหรือว่า จะอยู่ตรงไหนเงี้ยผมก็ยังรักเขาแล้วก็เป็นห่วงเขาเหมือนเดิมครับ
มุกนะคะอยากจะบอกอะไรกับ
ขอบคุณค่ะ
ครับ
พี่แม็กไหมคะ
อะไรนะคะ
อยากจะบอกความรู้สึกอะไรกับพี่แม็ก
อ๋อก็อยากให้ดูแลตัวเอง
อืม
แล้วก็ ถ้าดูแลตัวเองดีๆอย่างที่หนูพูดทุกอย่างหนูหวังดีมาตลอดอืมนั่นแหละค่ะ
อืม
โอเค
แล้วใน part ของแฟนคลับอะคะเอออาจจะมีทั้งส่วนที่เชียร์ทั้งเข้าใจและไม่เข้าใจอะไรอย่างเงี้ยเรามีอะไรที่จะเคลียร์ใจหรือบอกกับเขาไหมคะ
ในเรื่องของแฟนคลับนะครับก็ ขอบคุณที่ทุกคนที่ยังอยู่ด้วยกันจนถึงทุกวันนี้นะครับแล้วก็ถ้าคนที่ไม่เข้าใจผมก็ต้องขอโทษด้วยจริงๆนะครับเพราะว่าอันนี้มันคือสิ่งที่ผมเป็นจริงๆแล้วก็ผมไม่เคยไปโกหกใคร ครับไม่ว่าจะกับแฟนคลับหรือว่ากับน้องมุกหรือว่ากับคนที่ผมรักผมไม่โกหกดีกว่าครับ
อืม
ครับเพราะฉะนั้นแล้วขอบคุณทุกคนมากครับ
มุกอยากฝากบอกอะไรถึงคนที่แบบ เชียร์ค่ะกับคู่เราอืม
เป็นห่วงนะคะก็ขอบคุณทุกคนมากๆนะคะมีได้อ่านข้อความเหมือนกัน ก็ไม่ต้องเป็นห่วงเพราะว่าพวกเราก็ทำงานกันต่อ
ใช่ก็ต้องใช้ชีวิตต่อไป
<laughs> พวกเราก็ยังแบบบ้าๆบอๆกันเหมือนเดิม
ครับ ใช่ครับ
<laughs> ก็ไม่ต้องเป็นห่วงนะคะแล้วก็ตัวมุกเองก็ ทำงานนั่นนี่โน่นมุกก็มีไปเที่ยวบ้างแล้วอะไรอย่างเงี้ยแบบเราไม่ได้แบบ
อืม
เศร้าอะไรแบบนั้นนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะขอบคุณที่เป็นห่วงค่ะ
อืม ครับ
โอเคเรียบร้อยค่ะขอบคุณค่
ขอบคุณค่
ขอบคุณครับ
ะ อินเสิร์ตคู่นิดนึงนะลูก
ะ
ได้เลยครับ